สวัสดีครับ วันนี้วัน เอ่อ วันพฤหัสที่สองมีนาคมนะฮะ ก็เอ่อ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ น่าจะดูออกนะว่าตอนนี้ผมง่วงมากเลย เพราะว่า อ่า มันดึกแล้วฮะ เมื่อกี้ผมจะถ่าย ผมจะถ่าย vlog นั่นแหละ จะถ่าย จะกำลังจะนอนแล้วจะถ่าย vlog ใช่ไหม เลยสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ผมเนี่ย แบตแม่งหมด แล้ว ผมวางที่ชาร์จแบตไว้ที่ไหนไม่รู้ ผมเดินหาทั่วเลย น่าจะเดิน น่าจะหาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะเจอ นี่ก็เลยเพิ่งจะเปิดโทรศัพท์ได้ เพิ่งจะเสียบที่ชาร์จได้ เพื่อชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วก็เพื่อจะถ่ายได้นะฮะ นั่นแหละ ก็ได้ถ่าย vlog สักที <laughs> เออ ผมอยากจะถ่ายมันได้ทุกวันไง ก็เลย เอ่อ ต้องถ่ายนิดนึงนะฮะ แต่มันก็ยุ่งยากนิดนึง บางทีถ้าเกิดแบตโทรศัพท์มันหมด วันนี้มันก็ลืมชาร์จแบตไง เป็นอย่างนี้ละ เออ เอ่อ วันนี้ก็มีอะไรบ้างอะ วันนี้ไม่มีอะไรฮะ วันนี้ก็ เอ่อ วิชาวันพฤหัสจริงๆ มีเรียนตอนบ่ายใช่ไหม ต้องเข้าไปเรียนในมอ แต่ไม่ฮะ อาทิตย์นี้เขาเรียนออนไลน์นะฮะ ก็เลยไม่ต้องเข้าไปในมอนะฮะ เอ่อ ส่วน ก็เรียนเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็ เอ่อ เรียน ไม่ใช่ เรียนเสร็จก็นั่งเล่นคอมของผมไปนั่นแหละฮะ มันก็เป็น hobby ของผมนะนะ ไอแทนก็ตอนแรกก็จะชวนไปกิน จิ้มจุ่มนะฮะ แต่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะฮะ เพราะว่า กิจมีธุระนะฮะ ไอแทนก็เลยกลับบ้านไปละ พรุ่งนี้ไม่มีเรียน เออ เออ ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะฮะ วันนี้ก็ basic basic นะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากวันนี้ ก็พอ ก็ก็ก็ออกไป ออกไปโลตัสรอบนึงแหละ ไปซื้อชาลิปตันขวดหนึ่งขวดใหญ่นะ ผมชอบกินชาลิปตันขวดใหญ่เพราะมันอร่อยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันดิ ผมรู้สึกว่ารสชาติของชาลิปตันขวด สามสิบห้า บาทมัน อ่า ผมชอบมากกว่าแบบที่มันเป็นขวด ยี่สิบ บาทอะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้สึกรสชาติมันต่างกัน ความเข้มข้นความอะไรมันต่างกันนะ เออ นั่นแหละฮะ เออ วันนี้มีอะไรให้พูดอยู่ไหมว่าก็ไม่มีแล้วมั้ง อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนวันศุกร์วันนี้ วันนี้ก็เรียนออนไลน์นะฮะ อาจารย์ไปหาหมอ ก็ นั่นแหละ ผมนอนแล้วดีกว่านะครับ ผมง่วงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดูออกกับผมเดิน เดินหาที่ชาร์จแบต เดินหาที่ชาร์จแบตไปทั่วเลย เฮ้ย จริงๆตอนที่ผมกำลังจะจะถ่ายก่อนที่ผมจะไปเดินหาที่ชาร์จแบตผมก็ง่วงกันแล้ว ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเป็นอย่างนี้ก็ง่วงกว่าเดิมอีกนะฮะ <laughs> เอ้ย หลับแน่ หลับแน่ หลับเป็นตายนะ ผมนอนละ ถ้าไงก็เอาไปเจอพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ